แม่ทัพคะมีคนถามว่าเวลาท่านแม่ทัพภาวนาค่ะท่านแม่ทัพภาวนาวันละประมาณกี่นาทีคะถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่มีเวลาภาวนานะคะ
ก็ ก่อนที่จะเป็นแม่ทัพ ก็อยู่ที่ประมาณบางทีก็45นาที1ชั่วโมงบางทีก็30นาที ครับบางทีก็15นาที บางทีวันหยุด ก่อนเป็นแม่ทัพนะครับงานก็ในระดับหนึ่งก็แต่พอเป็นแม่ทัพนี่5นาที10นาที ก็ยากอยู่ครับ แต่ว่าอาศัยไปทำสมาธิระหว่างทำงานเอาก็คือ ดูลมหายใจเราขณะทำงานบางทีก็เวลามันเครียดก็พุทโธหน่อย ลมหายใจเราอยู่ไหนนะมันไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็แค่นั้นแหละครับสมาธิไม่ได้มีอะไรมากในความคิดของผมนะครับ ก็ทำอะไรมีสติแล้วก็นึกถึงครูบาอาจารย์ว่ามันแล้วก็เอาธรรมะมาแทรกว่ามันก็เป็นเช่นนั้นแหละ มันก็เป็นเช่นนั้นเองเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกอย่างย่อมไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตา มนุษย์เราก็เป็นเท่านี้ เกิดมาไม่เหมือนกันหรอกเขาทำกรรมมาไม่เหมือนกัน บางคนก็ร่ำดีมีจนบางคนรวยมาแต่ขี้งกเป็นกรรมของเขานะชาติก่อนก็อาจจะ มีอะไรสักอย่างนึงบางคนก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เหลือเกินเนี่ยท่านเองไม่มีเป็นบุญเขาแล้วก็คิด ทุกอย่างอยู่ใน ใช้ธรรมะเข้ามาแล้วก็ปล่อยวางแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็จะ มีเพื่อน สิ่งเหล่านี้มันจะมีเสน่ห์ตัวเองที่เราเสียสละไม่เอาเปรียบเพื่อนมันก็จะมีเพื่อนมาเองแล้ว คนเขาอยากเข้าใกล้
ค่ะ
คนเขาอยากเข้าใกล้เพราะ มันเป็นทิพย์ในตัวเราเนี่ยเป็นทิพย์เป็นทิพย์คือ จุดที่ใครอยู่ด้วยเทวดาเขาจะสาธุอนุโมทนา
อืมเพราะว่าเราประพฤติธรรมเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราก็เลยเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะท่านแม่ทัพ ค่ะ